บทที่ 871 นำทีมออกเดินทาง ร่างลวงตาของเสี่ยวซานกระพือปีกต่อหน้าเธอยกมือขึ้นและลูบหัวของเธอแม้ว่ามันจะเป็นแสงและเงาลวงตาไม่กงจือรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าเธอมีความรู้สึกสัมผัส คนโง่ข้าจะเพิกเฉยได้อย่างไรไม่ต้องกังวลข้าจะมาแน่นอนเมื่อเจ้าเลือกคู่ไม่มีใครสามารถแย่งภรรยาของข้าไป อย่างไรก็ตามเพื่อไม่ให้จักรพรรดิเหล่านั้นต้องสงสัยข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้ในตอนนี้ข้าเข้าร่วมในตัวตนอะไรเธอจะรู้ว่าเมื่อถึงเวลาเจ้าแค่ต้องเชื่อว่าข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ก็ประมาณนั้นไม่กงจือพ่นลมหายใจแต่ก้าวไปข้างหน้าและรวมเข้าด้วยกัน ในอ้อมแขนของเขา ข้าสูญเสียเสี่ยวซานพูดด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ทำไมเจ้าถึงสูญเสียไม่กงจือถามอย่างสงสัย เจ้ามีสัมผัสแต่ข้าไม่มีมีเพียงสัมผัสแห่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเสี่ยวซานพูดอย่างช่วยไม่ได้ สติไปไกลกว่าจิตใจติดต่อกันแบบนี้ไม่พอหรือสบายใจได้ใครบอกให้กลับมาโดยไม่มีร่างกายเจ้าก็สมควรได้รับ ทั้งสองคนยืนพิงกันแบบนี้สำหรับไม่กงจือนี่เป็นกระบวนการฝึกฝนที่ตึงเครียดเช่นกันใบหน้าสวยๆนั้นมีการผ่อนคลายที่หายากและมีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าที่สวยงามและใบหน้าก็เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เสี่ยวซานถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมืองแห่งต้นไม้และเขาก็โล่งใจหลังจากได้รับการยืนยันว่าไม่มีปัญหากับเมืองเขอหลี่และเมืองแห่งต้นไม้แล้ว ในช่วงเวลานี้เขายังเชื่อว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ไม่มีเวลามาสร้างปัญหาให้กับเมืองเขอหลี่ด้วยการตื่นขึ้นของต้นบรรพบุรุษต้นไม้นำพลังมหาศาลและโชคมาสู่ทวีปนางฟ้าไม่มีอะไรเหมาะสมสำหรับการฝึกฝนของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์มากไปกว่านี้แล้ว นอกเหนือจากนี้จักรพรรดิอสูรคนอื่นๆไม่ได้อยู่ในสายตาของเสี่ยวซานในบรรดาจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง8องค์นั้นโดยพื้นฐานแล้ว4องค์อยู่เคียงข้างไม่กงจือมีอะไรให้กลัวอีก ต่อไปข้าจะดูว่าข้าสร้างปัญหาให้กับพวกอสูรได้อย่างไรหลังจากการโยนครั้งนี้ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาและไม่กงจือจะเผชิญกับอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดตราบใดที่พวกเขาสามารถฝ่าฟันเพื่อเป็นจักรพรรดิได้จักรพรรดิบนโลกใบนี้จะไม่สามารถเป็นอุปสรรคได้อีกต่อไป หลังจากที่รู้สึกอบอุ่นกับไม่กงจือมาระยะหนึ่งแล้วเสี่ยวซานก็ได้ใช้ประภาคารมิติเวลาและกลับไปยังเมืองชั้นในของเมืองแห่งต้นไม้ ทุกอย่างเป็นไปตามปกติแม้ว่าจิตสำนึกของเขาจะออกจากร่างกายแล้วเขายังคงฝึกฝนดูดซับและเปลี่ยนแปลงพลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างหาที่เปรียบมิได้ เสี่ยวซานไม่ได้เพิ่มขอบเขตการฝึกฝนของเขาเองอีกต่อไปการเพิ่มการฝึกฝนของเขานั้นง่ายแต่การบำรุงเลี้ยงแหล่งที่มาของเขาเป็นสิ่งที่ยากที่สุดและมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเช่นกัน ตอนนี้ด้วยความรุ่งโรจน์ของบรรพบุรุษต้นไม้ที่ส่องแสงไม่มีเวลาไหนจะดีไปกว่านี้อีกแล้วเทียบเท่ากับที่เขาใช้แหล่งชีวิตของดาวฟาหลันทั้งหมดเพื่อเลี้ยงดูตนเองและสะสมเป็นจำนวนมาก ในเดือนถัดไปเสี่ยวซานอยู่ในเมืองชั้นในของเมืองแห่งต้นไม้ทำให้ผู้อาวุโสตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากตราประทับของบรรพบุรุษต้นไม้ทำให้สมาชิกอาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าเหล่านี้รู้สึกเหมือนเกิดใหม่ การตื่นขึ้นของบรรพบุรุษของต้นไม้ก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่อทวีปนางฟ้าทั้งหมดศาลบรรพบุรุษได้เผยแพร่ข่าวอย่างเป็นทางการเพื่อยืนยันความจริงที่ว่าบรรพบุรุษของต้นไม้ได้ตื่นขึ้นและประกาศว่าจินเมี่ยวหลินเข้ารับตำแหน่งเจ้าของเมืองของเมืองแห่งต้นไม้ชั่วคราว ในเวลาเดียวกันศาลบรรพบุรุษยังได้ออกประกาศไปยังทุกชั่วชาติในทั้งทวีปตามข้อกำหนดของจินเมี่ยวหลิน หากมีสถานการณ์การจำคุกหรือใช้ตระกูลต้นทองฟ้าให้ถูกยกเลิกทันทีและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับต้นทองฟ้าจะถูกส่งกลับไปยังเผ่าต้นไม้ทองฟ้ามิฉะนั้นตระกูลต้นทองฟ้ามีสิทธิ์ที่จะจัดการกับมัน การประกาศนี้ค่อนข้างคลุมเครือเล็กน้อยไม่รุนแรงมากแต่ก็เพียงพอสำหรับเสี่ยวซานสิ่งที่ประกาศทำให้เขามีเหตุผล ยิ่งกว่านั้นตามที่เขาคาดไว้จนกระทั่งสิ้นสุดระยะเวลาเก็บตัว1 เดือนกับผู้อาวุโส ไม่มีสมาชิกกลุ่มต้นทองฟ้าหรือเศษที่เหลือถูกส่งกลับเหมือนกับว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆไม่รู้เรื่องนี้เลยและไม่รู้ประกาศจากศาลบรรพบุรุษ และทั้งหมดนี้อยู่ในความคาดหวังของเสี่ยวซาน เจ้าจะไม่ส่งกลับใช่ไหมไม่เป็นไรแล้วข้าจะไปรับเอง ในฐานะเจ้าเมืองเมืองแห่งต้นไม้และผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าเสี่ยวซานสั่งให้ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในเมืองแห่งต้นไม้ในขณะที่เขานำผู้อาวุโสของต้นทองฟ้า12คนรวมถึงผู้อาวุโสระดับราชาภูตผู้ยิ่งใหญ่2คนพร้อมที่จะออกจากเมืองแห่งต้นไม้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ในบรรดาผู้อาวุโส12คนน้องสาวจินเมี่ยวเซินก็รวมอยู่ด้วย เสี่ยวซานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หนึ่งคือจินเมี่ยวเซินขอไปได้อย่างเต็มที่และอีกประการกำลังพิจารณาว่าตอนนี้ศาลบรรพบุรุษได้ประกาศว่าจินเมี่ยวหลินได้กลายเป็นเจ้าแห่งเมืองแห่งต้นไม้ผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าแล้วถ้าจินเมี่ยวหลินไม่ตายจริงแล้วกลับมาจะทำอย่างไร นี่คือสิ่งที่เสี่ยวซานต้องพิจารณานี่เป็นข้อบกพร่องเพียงอย่างเดียวในตัวละครปัจจุบันของเขา ครั้งนี้เขาพาผู้อาวุโสไปยังเมืองใหญ่อย่างหนึ่งคือเตรียมการประเมินของเขาและในขณะเดียวกันก็ต้อนรับการกลับมาของตระกูลต้นทองฟ้าและอีกหนึ่งพยายามตามหาจินเมี่ยวหลินตัวจริงดูว่าจะหาเขาเจอไหม ตราบใดที่ปัญหาของมรดกของบรรพบุรุษที่แท้จริงได้รับการแก้ไขตัวตนของเขาจะเข้มแข็งและจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป การนำจินเมี่ยวเซินมารวมกันจะทำให้การยืนยันตัวตนของจินเมี่ยวหลินง่ายขึ้นในขณะเดียวกันหากจินเมี่ยวหลินกลับมายังตระกูลต้นทองฟ้าด้วยตัวเองตราบใดที่จินเมี่ยวเซินไม่อยู่ด้วยจะไม่มีใครเชื่อในตัวตนของเขา ผู้อาวุโสคนแรกถูกโน้มน้าวด้วยตัวเองถ้ามีคนบอกว่าเขาคือจินเมี่ยวหลินเขากลัวว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสขอความเห็นชอบจากบรรพบุรุษต้นไม้และเขาจะถูกคุมขังโดยผู้อาวุโสคนแรกนี่คือเหตุผลที่เสี่ยวซานต้องการนำจินเมี่ยวเซินมารวมกัน เขาไม่กังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับจินเมี่ยวหลินในการเดินทางด้วยความแข็งแกร่งของตราประทับสายเลือดต้นทองฟ้าปัจจุบันของเขาเมื่อเขาพบบางสิ่งจิตสำนึกและลมหายใจของเขาจะพบได้เร็วกว่าจินเมี่ยวเซินอย่างแน่นอนธรรมชาติแล้วจะมีเวลาที่จะจัดการกับมันทั้งหมด ผู้อาวุโสคนแรกพาผู้อาวุโสคนอื่นๆของตระกูลต้นทองฟ้าและส่งเสี่ยวซานและกลุ่มของเขาไปที่ประตูเมืองแห่งต้นไม้ก่อนที่จะหยุด เดิมทีผู้อาวุโสคนแรกต้องการให้เสี่ยวซานนำผู้อาวุโสที่นั่นแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังอยากไปหลังจากที่เมืองแห่งต้นไม้มีผู้พิทักษ์ของบรรพบุรุษต้นไม้หลังจากการตื่นขึ้น ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาด้านความปลอดภัย เสี่ยวซานบอกเขาว่าการเดินทางของเขาไม่ใช่เพื่อโจมตีเผ่าพันธุ์อื่นแต่เพื่อค้นหาคนในเผ่าหากขุมกำลังของตระกูลทั้งหมดถูกส่งไปเป็นจำนวนมากจะมีปัญหาได้ ดังนั้นจึงเป็นการดีที่จะไปที่นั่นด้วยตัวเอง ผู้อาวุโสคนแรกไม่ยืนกรานอีกต่อไปและตอนนี้ผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าสามารถกล่าวได้ว่าเชื่อฟังเสี่ยวซาน เอาล่ะท่านผู้อาวุโสโปรดกลับมาหลังจากที่ข้าไปประเมินที่สำนักบรรพบุรุษแล้วข้าจะกลับมาโดยธรรมชาติเสี่ยวซานพยักหน้าเล็กน้อยให้กับผู้อาวุโสที่เห็นเขาออกไป ส่งผู้อาวุโสออกไปด้วยความเคารพและขอให้ผู้นำประสบความสำเร็จผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้ทองฟ้าโค้งคำนับพร้อมๆกันและคำนับเสี่ยวซานด้วยความเคารพ ไม่เป็นไรจนกว่าจะสำเร็จเสี่ยวซานก็อดยิ้มไม่ได้แต่ก็พยักหน้าให้พวกเขาอยู่ดีร่างนั้นสั่นไหวและมันก็ลอยขึ้นไปในอากาศแล้วนำผู้อาวุโสไปทางทิศตะวันออก จุดหมายแรกของพวกเขาคือเมืองสายลมสีทองซึ่งเป็นเมืองหลักอีกเมืองหนึ่งของจักรวรรดิไตเฉินซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองเจียนมู่มากที่สุด ไม่นานมานี้จักรพรรดิสวรรค์วชระเพิ่งมาเยี่ยมและเขาได้มาและจากไปและนี่คือเป้าหมายแรกของการเดินทางของเสี่ยวซาน จินเมี่ยวเซินติดตามเสี่ยวซานมองไปรอบๆในขณะที่บินด้วยความตื่นเต้นบนใบหน้าของเธอ เธอไม่ได้ออกจากเมืองแห่งต้นไม้มาเป็นเวลานานสำหรับเผ่าพันธุ์อื่นๆตระกูลต้นทองฟ้านั้นเป็นขุมทรัพย์แห่งสวรรค์และโลกและกลุ่มต้นทองฟ้าระดับราชานั้นเป็นสมบัติล้ำค่ายิ่งกว่าสมบัติ หากราชาภูตหรือราชาอสูรจากเผ่าพันธุ์อื่นกินและใช้ราชาแห่งตระกูลต้นไม้ทองฟ้าเกือบจะแน่นอนว่าจะกลายเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่หรือราชาภูตผู้ยิ่งใหญ่ นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมตระกูลต้นทองฟ้าแทบไม่กล้าออกจากเมืองแห่งต้นไม้แรงดึงดูดของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมเกินไป